สวัสดีครับผมเจมส์ไก่ป่านะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูนะครับไก่ป่าที่ว่าผมเลี้ยงไว้ในคอกนะครับที่พร้อมที่จะฝึกราวนะครับนี่คือเป็นไก่ที่เลี้ยงขุนอาหารไว้อยู่นะครับเพื่อที่จะฝึกราวนะครับโอเคไปดูคลิปเลย สวัสดีครับผมเจมส์ไก่ป่านะครับช่องของผมนะครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับความรู้เรื่องการเลี้ยงไก่การฝึกไก่ป่าการเลี้ยงไก่ป่านะครับช่องของผมนะครับไม่ได้เป็นช่องที่เกี่ยวกับการทำร้ายสัตว์แต่อย่างใดแต่ช่องของผมครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับความรู้อยากให้เพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอเคครับไปดูคลิปเลย สวัสดีครับนี่คือเป็นไก่นะครับที่ว่าผมเลี้ยงเอาไว้ในคอกนะครับก็คือไก่พวกนี้นะครับก็คือมันจะเป็นไก่ที่รอฝึกนะครับเวลาก่อนที่เราจะรอฝึกนะครับเราก็ต้องมาเลี้ยงกับตัวเมียแบบนี้นะครับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็จะแบบเป็นไปในรูปแบบเร็วๆเนาะผมก็จะบอกประสบการณ์ของผมนะครับถ้าสมมติเรายังไม่มีสุ่มใช่ไหมครับเพราะตอนนี้มันมีไก่ที่เราฝึกอยู่เยอะมากๆเลยนะครับของผมนี่คือเป็นไก่นะครับส่วนหนึ่งผมก็จะเลี้ยงไว้ในกรงรวมนะครับแบบนี้นี่คือกรงรวมนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เลี้ยงว่ากรงรวมอย่างเดียวนะครับกรงรวมแบบนี้นะครับคือผมจะเลี้ยงเนี่ยให้น้องเนี่ยได้ปรับสภาพก่อนเนาะที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะมีอยู่บางตัวนะครับที่หอนขึ้นแล้วหอนขึ้นแบบนี้หมายถึงว่าคือน้องเนี่ยพร้อมที่จะฝึกราวแล้วนะครับที่ผมต้องเอามาใส่รวมกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับเนื้อที่นะครับมันมีน้อยเนาะแล้วทีนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยเนื้อที่มันมีน้อยกรงกรงไก่หรือว่าสุ่มไก่นะครับมันก็มีน้อยเหมือนกันเพราะว่ามันมีไก่ที่เราฝึกอยู่เยอะนะครับเวลานะครับเวลาก่อนที่ว่าผมจะฝึกเนี่ย ผมก็จะให้กินพวกอาหารหมูนมให้กินข้าวเปลือกแต่ที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็เรียกว่ามันเป็นอาหารหมูนมนะครับเพราะอาหารหมูนมเนี่ยจะทำให้ไก่เนี่ยฟื้นตัวไวมากเห็นไหมครับว่าเนี่ย ไก่เนี่ยเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบอาหารหมูนมมากๆเลยนะครับมันจะแตกต่างกับเวลากินข้าวเปลือกนะครับกินข้าวเปลือกเนี่ยคือไก่เนี่ยจะไม่ค่อยแบบเอ่อกินแบบนี้นะครับนี่คือเป็นอาหารหมูนุ่มเนี่ยคือไก่จะชอบมากๆแล้วไก่เนี่ยก็จะฟื้นตัวได้ไวมากๆนะครับสำหรับใครนะครับที่คิดนะครับอยากเลี้ยงไก่แบบนี้หรือว่าจะเลี้ยงไก่แบบไหนครับลองเอาวิธีของผมนะครับลองทำตามในสิ่งที่ผมพูดในสิ่งที่แบบผมทำคลิปออกมาให้ดูนะครับอยากให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจแล้วก็เข้าใจนะครับเวลาผมทำคลิปออกมาเนี่ยอยากให้เพื่อนๆนะครับดูคลิปให้จบเพราะว่าคลิปของผมนะครับก็จะแฝงไว้ด้วยความรู้นะครับอ๋อแล้วก็ต้องขอแจ้งนะครับตัวเมียที่เพื่อนๆเห็นอยู่เขาเรียกว่าตัวเมียเป็นเอ่อเป็นสายไก่ต่อหรือว่าสายไก่แจ้นะครับก็คือจะเป็นจะเป็นตัวเมียแบบรูปทรงแบบนี้นะครับตัวเมียไม่ใช่ไก่ป่านะครับแต่ว่าคือตัวผู้นะครับคือจะเป็นไก่ที่แบบรอฝึกอยู่นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วให้ช่อง YouTube ไก่ป่าเมืองสยามไก่ป่าไทยแล้วก็ช่องไก่ป่านะครับเป็นสองช่องนี้ครับสองช่องนี้จะเป็นช่องของผมเองนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปกดไลค์กด subscribe นะครับอยากให้มันเป็นคลิปความรู้จริงๆเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับก็อยากตัดคลิปแบบง่ายๆเนาะมาให้เพื่อนๆดูกันคงคิดว่ามันคงจะเป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆเนาะสำหรับใครนะครับที่ว่าสนใจนะครับเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรู้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมก็จะย้ำบ่อยๆเนาะเพราะว่าผมก็จะทำความรู้นะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลี้ยงไก่ป่ากันได้ได้ฝึกไก่ป่ากันได้นะครับทุกคลิปนะครับเจมตั้งใจเนี่ยที่จะทำออกมาให้มันดีที่สุดเนาะต้องขอไปด้วยบางทีเราเสียงพูดอาจจะไม่เพราะหน้าตาอาจจะไม่ ดีอะไรเท่าไหร่นะก็ทนฟังไปหน่อยแล้วกันนะครับทุกคลิปก็อยากให้มันเป็นความรู้จริงๆครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเข้าไปดูคลิปอื่นๆนะครับเพราะว่าผมก็จะทำคลิปเยอะมากๆเลยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้แล้วก็ตัดสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับสวัสดีครับ